สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ หัวใจพองโตฟลุค เกริกพล หลงไม่ไหวแล้วเมื่อเจอน้องนาตาชาอ้อนหนักแบบนี้ หลงมากไปไหนไม่รอดแล้วจ้า เป็นอีกคลิปที่ทำหัวใจพองโตเลยล่ะค่ะสำหรับฟลุค เกริกพล มัสยวาณิชที่ล่าสุดได้โพสต์โมเมนต์สุดน่ารักคู่กับลูกสาวน้องนาตาชา โดยคลิปนี้ฟลุค เกริกพลได้โพสต์ลงอินสตาแกรมเมื่อน้องนาตาชาลูกสาวจุบแก้มคุณพ่อเป็นครั้งแรก โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่าเมื่อคืน daddy ฟินมากเลยค่ะ เอ็นดูในการ kiss ยังไม่เป็นของ at baby นาตาชา ที่สุดตอนแรกเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จจะออกไปข้างนอก daddy เลยออกช้าเลยหาทางออกไม่เจอ งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องนาตาชา แถมยังบอกว่าคุณพ่อฟลุคหลงลูกสาวหนักมาก จนหาทางออกไม่เจอจริงๆค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ